โอ้ย คือนั่งแบบนั่งเฝ้าทนุถนอมนางตอบ
เออ คือกราบขออภัยแต่ว่า มาเราต้องรอนะคะ คงต้องทิ้งไว้นานเติบนะคะ
นะทุเรียนลูกนี้ สองร้อยหกสิบสองจุดหกหก โครนนะ ถ้าตีเป็นเงินไทยนะ
Det er bare noen som ikke får kommet på, men vi skal ta en pause. Enkelt. Så de som på en måte viser
เดี๋ยวเรียนเสร็จ จะพาไปซื้อทุเรียน
det er liksom, han må prioritere tida si, og da velger han ofte den som er aktiv.
Little staircase. How hard can it be? Just walk up the stairs. No big deal, right? But then, funniest thing happened. Those first few months, they came and went, and I, I couldn't quite do stuff. So we had an awesome new
Det er vis hva de gjør, og, og er aktiv.
สวัสดีค่ะ น้าเรียนเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็จะมาร้านไทยจะมาซื้อ ทุเรียน ที่โบราณเขาบอกว่าเรียนไปก็ปวดหัวเอาผัวดีกว่า เอ้ยไม่ใช่ เรียนไปก็ปวดหัวมาซื้อทุเรียนไปกินดีกว่า เดี๋ยวพามาเช็คราคาทุเรียนที่ร้านไทยในมอสในนอร์เวย์เอง กล้าซื้อไหมเนี่ย มาถึงที่ละแพงแค่ไหนก็ต้องซื้อละเดี๋ยวเจอกันในร้าน นี่นะ ต้องล้างมือก่อนนะ ไม่ล้างมือเขาไม่ให้เข้านะ โชเห็นทุเรียนแล้ว Frozen ทุเรียนร้อยห้าสิบสาม สามสิบเก้า แบบไหนดีวะ ราคาหนึ่งร้อยเก้าโครนเหรอ Five kilo อ้าว Jesus เอาแบบไหนดีเนาะ นี่ไม่เอาดีกว่า อ้าว เราก็เลือกทุเรียนไม่เป็นด้วยดิ อย่างนี้ดีกว่าไหมแค่นี้พอมั้ง อันนี้เหมือนจะอ้วน เอาลูกนี้ดีกว่า กี่กิโล ไม่จริงๆเราก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่นะทุเรียนอะแต่ว่าอยากอยากซื้อไปลองไง มันจะเป็นยังไงไงเอาลูกนี้แล้วกันนะ เราไปดูว่าราคาเท่าไหร่ไม่แน่ใจเหมือนกันลูกนี้น่าจะประมาณ ตัดสินใจเด็ดขาดแล้ว <laughs> มาเพื่อสิ่งนี้ ไม่ที่จริงถ้าขี้เกียจปอกอะถ้าไม่ซื้อเป็นลูกมันก็มีเป็นกล่องขายนะนี่เห็นไหมที่เขาแกะมาแล้วอะแต่ว่า คือ เผอิญว่าเกิดมาตั้งแต่เกิดมาพี่ไม่เคยแกะทุเรียนเลยนะก็เลยจะซื้อไปลองดูว่า จะมีปัญญาปอกทุเรียนกินเองหรือเปล่า ได้ปลานิล กับชูรส คือตอนนี้ของน้อยมากเลยนะ ของแบบแทบไม่มีเลยอ่ะมันช่วงโควิดไงเห็นไหม ว่างเต็มเลย
แกงผักหวานเนี่ย อ้าวของถูกไป ที่วันของถูกมันจะอยู่ตรงนี้แหละ
Kan jag åpen härifrån?
เขาชอบมาซื้อของถูกตรงนี้ มีแต่วันนั้นไปต้มจืดนะ ปกติมันหาถึงห้าสิบคนนะทุกวัน ปกติห้าสิบคน
Oj, vad kul. Fem, fyra.
วันตัวนี้มันแพงนะเห็นไหม
อันนี้มีใบตองขายด้วยนะ ราคาใบตองสามสิบหกพี่จะซื้อเป็นลูกชิ้นเนื้อจะไปทำไอ้ต้มเส้น ลูกชิ้นเนื้อนี่ก็แพงเหมือนกันนะ เห็นไหม ของอะไรอะ beef meatball เก้าสิบเก้าโครนถือว่าแพงนะเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยก็คือขนมจีนนั่นเอง นะ เรามีแล้วเราก็ต้องมีขนมจีนเอาไป สามห่อเลย ขี้เกียจซื้อบ่อย ถึงเราไม่มีข้าวกินเรามีขนมจีนกินเราก็อุ่นใจละ ขนมจีน ที่ขาดไม่ได้เลยต้องเป็นมาม่า เพราะลูกชายชอบมาก เอารสนี้ดีกว่า สิบสิบเก้าโครน จี้ โควิดนี้เรารอดแน่นอนนะเพราะเรามีมาม่านะ เราต้องรอดอ่าพอดีพี่แวะ ร้านไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตนะ พอดีเห็นโซนน่าสนใจก็เลยจะถ่ายให้ดูเป็นเป็นโซนปลาแซลมอนนะ นอร์เวย์เป็นประเทศเป็นที่เขาเรียกว่าเป็นเมืองเมืองแซลมอนที่จะให้ดูนะว่าแต่พี่เคยทำคลิปไปแล้วแต่พี่จะให้ดูว่าเวลาเขาวางขายเขาขายยังไงนะ เนี่ย อันนี้จะเป็นโซนแซลมอนทั้งหมดเลยเห็นไหม มันจะมีทั้งเขาปรุงมาแล้ว ทั้งที่เป็นแพ็คแบบนี้เลย อันนี้มันเป็น ørret เห็นไหมอันนี้มิดโซนแซลมอนทั้งนั้นเลยนะ อันนี้เห็นไหม อันนี้เป็นแซลมอน laks ที่นี่เขาจะเรียกว่า laks นะที่มันเป็นอันนี้ปลาลูฟุ เห็นไหมเขาจะขายแบบนี้เลยนะ จะให้ดูโซนนี้เนี่ย เห็นไหม อันนี้จะเป็นแบบชั้นดีเลยอย่างดีเลยนะเนี่ย แซลมอน ก็จะเป็นประมาณนี้ ørret อันนี้ไม่ใช่ ørret แต่เป็นแซลมอน จะให้ดูราคานะนี่คือราคา มันจะขายอยู่ประมาณนี้โซนนี้จะเป็นโซนแซลมอนทั้งหมดเลยนะ มีทุกชนิดเลย
เออพวกคุณดูนะ ฉันไปแป๊บเดียวนะ ซื้อของมาเต็มเลย กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ดิฉันได้โชว์พวกคุณไปแล้วว่าดิฉันซื้อของไปแป๊บเดียวนะคะ เออ ไม่ถึงไม่ถึงสองชั่วโมง ประมาณชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงครึ่งนะ ดิฉันรวมทั้งหมดแล้ววันนี้หมดเงินไปหนึ่งพันห้าร้อยโครน หนึ่งพันห้าร้อยโครนถ้าตีเป็นเงินไทยก็ตอนนี้ก็ เกือบหกพันนะหกพันบาท วันนี้ซื้อของมาหมดหกพันบาท เอาวันนี้ภูมิใจนำเสนอมากๆเลย วันนี้เป็นคอนเทนต์นี้โดยเฉพาะเลยนะ คุณเห็นอะไรไหม ทุเรียน ทุเรียนนอร์เวย์นะคะ I would like to show you durian durian นะคะภาษาฝรั่งเขาจะเรียกว่า durian นะคะ durian นะคะ เชื่อไหมตั้งแต่มาอยู่ประเทศนอร์เวย์พี่ไม่เคยซื้อทุเรียนกินเลยนะ เนี่ยเป็นครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตที่ซื้อทุเรียนกิน จะมาให้ดูราคากัน นี่เขาห่อมาอย่างนี้เลยนะ เนี่ยค่ะ durian durian this is a durian It's a very popular fruit in Thailand really จริงๆอ่ะถามว่าพี่ชอบไหมก็ไม่เท่าไหร่นะ กินก็ได้ไม่กินก็ได้นะ แต่ว่าคือตามกระแสไง เดี๋ยวตกเทรนด์ อ่ามาดูราคาเลยนะ เอากันจัดๆเลยในบิลเนี่ย Durian Durian frozen whole løsvekt กูอ่านถูกปะวะ อ่ะ ลูกนี้นะคะ กิโลกรัมละหนึ่งร้อยเก้าจุดเก้าศูนย์โครน อ๋อหนึ่งร้อยสิบโครนนั่นแหละทำไมต้องมีอะไรร้อยเก้าจุดเก้าเก้าฉันก็ไม่เข้าใจนะ คนขายของทำไมต้องมีเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าร้อยเก้าจุดเก้าเก้าอะไรจะสองร้อยก็สองร้อยไปเถอะใช่ไหม อันนี้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสิบโครนนะ อันนี้ ลูกเนี้ย สองกิโลสามขีด สองจุดสามเก้า อย่างวะ อ่ะสองกิโลสี่ขีดอ่ะมีเก้าอีกแล้วทำไมสินค้าราคาทุกตัวมันต้องมีเก้าตามถังฉันไม่เข้าใจ อันนี้สองโล สองโลสองโลสามขีดสองโลสี่ขีดอ่ะสองโลสี่ขีด ลูกเนี้ยตกอยู่ที่สองร้อยหกสิบสองจุดหกหกโครนนะ สองร้อยหกสิบสองจุดหกหกโครนนะ เดี๋ยวคิดเลขแป๊บหนึ่งมันเท่าไหร่ทุเรียนลูกนี้สองร้อยหกสิบสองจุดหกหกโครนนะ ถ้าตีเป็นเงินไทยนะพี่จะเอา rate ของวันนี้เลยนะโดยประมาณ rate วันนี้เลยนะ ถ้าตีเป็นเงินไทยทุเรียนลูกเนี้ย ลูกละเก้าร้อยบาท เนี่ย เก้าร้อยบาทนะ ทุเรียนพันอะไรลูกละเก้าร้อยบาท เก้าร้อย ฉันซื้อมาเพื่ออะไรไม่เข้าใจ ซื้อมากินแหละ ซื้อมาพอให้มี moment แบบว่ามาอยู่เมืองนอกก็มีแบบมี moment แบบผ่าทุเรียนกินซื้อทุเรียนอยู่ที่เมืองนอกต่างประเทศทุเรียนที่นอร์เวย์ราคาแพงได้กินทุเรียนแพงจะทำให้ได้ดู ทำให้เราดูแบบดูรวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบกินของแพงอะไรอย่างเงี้ยคืออยากจะมี moment แบบอวดรวยอะไรอย่างเงี้ยกับเขาบ้างก็เลยซื้อมาเฉยๆไม่หรอกฉันจริงๆฉันก็ซื้อมาให้ท่านผู้ชมดูนั่นแหละฉันให้ทุกคนดูนั่นแหละว่าทุเรียนอยู่เนี่ยอยู่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยมันมีขายกันทั่วโลกนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าประเทศอื่นมีหรือเปล่านะแต่ที่นอร์เวย์นะมี คือเขาก็จะเป็น frozen มาส่งมาคือแช่แข็งมานั่นแหละ แต่ที่โชว์ให้พี่ดูนั่นแหละอ่ะลูกนี้ก็ นี่แหละเก้าร้อยบาท กินก็ไม่ต้องกินบ่อยหรอกกินแค่ หายคิดถึงเมืองไทยแค่นั้นแหละนะกินบ่อยก็คงไม่ไหวหรอกคงจะต้องขายบ้านขายรถไปซื้อทุเรียนนะถ้ากินบ่อยนะนะนะ เดี๋ยวจะผ่าดีกว่าเดี๋ยวจะมี moment ผ่าทุเรียนแล้วนะฉันไม่เคยผ่าทุเรียนตั้งแต่เกิดมาฉันไม่เคยผ่าทุเรียนเลยเดี๋ยววันนี้ฉันจะผ่าโชว์เลยนะเนี่ยอ่ะขอแถมอีกนิดนึงนะเมื่อกี้อ่า present ทุเรียนไปแล้วนะขอ present มะละกอบ้างแล้วกันนะมะละกอก็ใช่ว่าจะน้อยหน้านะคะคุณลูกเนี้ย หนึ่งร้อยสามสิบสี่โครน หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสองศูนย์โครนตีเงินไทยก็ สาม อ่ะห้าร้อยตีเป็น rate rate เงินวันนี้นะลูกเนี้ยห้าร้อย ลูกละห้าร้อยปะ เนี่ย ห้าร้อยบาท บ้านคอยย่างเขาสวนไปซอยเอาไปหาคอกันน้ำบ้าน ห้าร้อยบาท นะ ทำยังไงได้ ความแซ่บไม่ปราณีใคร บอกทุเรียนก่อน เออคือกราบขออภัยแต่ว่า มาเราต้องรอนะคะ คงต้องทิ้งไว้นานเติบนะคะนะ มันยังไม่ไอ้นี่ฉันก็ต้องทิ้งไว้จนกว่าน้ำแข็งจะละลายนั่นเองนะคะ คุณดูสิคะมันแข็งเป๊กเลยมันผ่ายังไม่เข้าเลยนะคะเพราะว่ามันมีแต่น้ำแข็งนั่นเองนะ ดึงดึง เออ ท่านผู้ชมคะ คือดิฉันนั่งดมทุเรียนแช่แข็งมาประมาณเกือบ สองชั่วโมงแล้วคือมันยังไม่เกิดอะไรขึ้นกับมันเลย ยังไงวันนี้ดิฉันคงจะรอไม่ไหว ขอปิดคลิปแค่นี้เดี๋ยวก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาผ่าให้ดูนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมากินทุเรียนโชว์แล้วกันนะ คือคงซื้อมาแล้วคือมันเป็นแช่แข็งไงคือคงต้องทิ้งมาเป็นวันนู่นแหละถึงจะกินได้ คือแบบ โอ้ย คือนั่งแบบนั่งเฝ้าทนุถนอมนางต่อไปก่อนสักวันนึง ของแพงต้องอดใจรอนิดนึง หอมนางไปก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้าได้ผ่านะพรุ่งนี้ เรียนเสร็จก็จะ พังผ่าทุเรียนให้ดูแล้วกันนะ โอเค เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม หมดตัวเลยวันนี้ซื้อทุเรียนมาดิฉัน ยอมขายบ้านขายรถไปซื้อทุเรียนเลยทีเดียว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสวัสดีค่ะ